5 องศา
ยืนใช่ไหมฮะ
ด้านหลัง
เพราะเวลาเขาถ่ายรูปมุมกล้องคือ เห็นรถเป็นมิติใช่ป่ะมันมุมที่ถ่ายสวยที่สุดคือมุมเฉียงนะมุม45องศาถูกไหม มุม45องศา นี่คือมุมที่สวยที่สุด เพราะฉะนั้น เริ่มจุดที่หนึ่งที่ด้านหน้าด้วยมุม45องศา เห็นนะ ในภาพแรกเราจะเริ่มด้วยอะไรครับแล้วเราจะ present รถ รุ่นมันมาอยู่แล้วจะรู้ความต้องการพาลูกค้ามาดูรถคุณต้องมารู้แล้วลูกค้าต้องการรุ่นนี้นะพอมาถึงรถคุณจะพูดเรื่องอะไรครับ
ความใหญ่ครับผม
ความใหญ่ พูดเรื่องอะไรเราจะพูดเรื่องอะไรเป็นเราจะพูดเรื่องอะไร
แล้วนะตัวรถไฟหน้า
ไฟหน้า ถ้าเป็นผมผมจะเริ่มที่อะไรฮะ นี่คือแบรนด์ของ Deepal อ่ะ นี่คือแบรนด์ภายใต้แบรนด์ของ ฉางอัน แต่ก่อนหน้านี้เราพูดประวัติฉางอันไปแล้วอ่ะเราเจอลูกค้าครั้งแรก เราเข้าเรื่องนี้คือ Deepal เราจะเน้นคำว่า แบรนด์ Deepal นั่นเอง เอาว่าท่าก็เหมือนกันผมก็เน้นเป็นมันคนละแบรนด์กันใช่ป่ะ แต่เป็นรถอยู่ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของ ฉางอันนะครับผมจะต่อด้วยค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำถึง 0.258 นะครับลูกค้าจะได้ในเรื่องของ การขับขี่สมรรถนะการขับขี่ พลังงานที่ save ขึ้น นะฮะรูปทรงที่สวยงาม ได้ไหมนี่คือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน แล้วจะเข้าลงใน detail รายละเอียดก็คือเรื่องของอะไรฮะการออกแบบไฟหน้าที่เป็นรูปกลีบดอกไม้มีรายละเอียดมี detail นี่คือ daytime running light หรือไฟ daylight นั่นเอง ส่วนไฟใหญ่เป็นอะไรครับเป็น LED projector ให้การส่องสว่าง ให้ความสวยงาม โอเค นี่คือดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดรวมทั้งอะไรครับเซ็นเซอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อในเรื่องของการเข้าการถอยการบอกระยะ นะครับมีเรื่องของเซ็นเซอร์ทางด้านหน้ามีกล้องด้านหน้ามีเรดาร์ทางด้านหน้าเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นระบบเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ นี่คือด้านหน้า เห็นไหมเมื่อเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยเราทำไมฮะ เริ่มไปจุดที่สอง พอไปจุดที่สองปุ๊บทำไม เราก็เดินไป เดี๋ยว เห็นนะ เราก็เดินไปเปิดฝากระโปรงหน้าครับ นะเราก็โชว์ให้เห็นถึงฝากระโปรงหน้า นะครับที่มีการเปิดสองครั้งนะครับแล้วก็เริ่มทำไมฮะ เริ่มเปิด ที่เริ่มเปิดปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคืออะไรระหว่างเปิดอธิบายเรื่องอะไรครับฝากระโปรงเปิดได้ง่ายด้วยโช้ค ขนาดใหญ่ นะในจังหวะที่มันยกขึ้นปุ๊บเราพูดเรื่องโช้คเลย เพื่อให้ลูกค้าเห็นถึงอะไรฮะ ความสะดวกสบาย การเปิดไม่ได้หนักมากแล้วง่ายด้วย นะครับเมื่อกด2ครั้งแล้วมันปลดล็อกได้เลย มันจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนกันนะโอเค จากนั้นพูดเรื่องอะไรครับ ทำไมใกล้ จุดที่เด่นคือมันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะเราก็พูดถึงเรื่องอะไร กระเป๋าเดินทางที่เก็บห้องเก็บสัมภาระทางด้านหน้าที่มีความจุที่ใหญ่มากถึง125 ลิตร สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางที่สามารถขึ้นเครื่องได้หรือมีพื้นที่ที่เหลือสามารถที่อะไรฮะ เก็บเรื่องของสิ่งของบางคนเก็บที่ล้างรถบางคนเก็บสัมภาระที่จำเป็นใส่เครื่องมือก็แล้วแต่นะครับสามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของอะไร เก็บกลิ่น แคมปิ้ง อันนี้เราก็มีอะไรก็เล่าให้ลูกค้าฟัง นี่คือจุดที่สอง แตะแล้วพูด ครับแตะแล้วนำเสนอเราจะพูดเรื่องนี้แต่ในหลักของอะไรฮะแฟบใช่ไหม รู้อะไรพูดถ้าจะถามรู้อะไรรู้เติมอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ไม่ต้องพูด เอาพื้นที่ใหญ่ๆเราจะพูดเรื่องนี้ เห็นป่ะ จุดที่สองไปแล้วมีอะไรพูดอีกครับ ไม่มีปุ๊บทดลองอะไรฮะ หรือชวนเชิญลูกค้าลองปิดฝากระโปรงก็ได้ ลูกค้าอยากจะได้อะไรครับ สะพาย ถ้าเป็นรถที่มันใช่สำหรับลูกค้ามันเป็นรถที่โอเคสำหรับลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าคือเขาจะต้องหาจุดที่เขาอะไรฮะ จุดที่เขาแบบ ได้สัมผัสได้ทดลองอ่ะคนเราจะเชื่อในสิ่งที่อะไรฮะสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัส เขาลองปิดฝากระโปรง นะครับแล้วก็กดลง นี่คือจุดที่สองทั้งหมด เห็นไหมสังเกตผมเปลี่ยนตำแหน่งนะผมจะเดินไปทางไหนครับ เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับถ้าอยู่ตรงนี้มันจะ control ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้ามาหลายคนจะ control ไม่ได้ผมก็มาบล็อกไว้แล้วผมจะคุยเรื่องนี้ ผมยืนบล็อกไว้เลย แล้วจากนั้นเชิญชวนลูกค้ามาไปฮะมาจุดที่สาม เดินตามมา เพราะจุดที่สามคือด้านข้างทั้งหมดถูกไหมฮะ เราจะคุยเรื่องอะไร เราจะคุยเรื่องอะไรฮะ เราจะคุยเรื่องอะไรด้านข้าง
ขนาดล้อยางได้ไหมคะ
พอจะได้สิ่งแรกคือเห็นอะไรก่อนครับนี่ล้อเลย ในตัว S07 ใช้ล้อ อลอยขนาด 20 นิ้ว นะครับด้วยขนาดยางเท่าไหร่ครับ255 45 20 อาจจะมีคำถามว่ายางเป็นยางไฟฟ้าไหมยางรถไฟฟ้าไหม คือลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่ายางรถไฟฟ้าที่เป็น EV แพงมาก ถูกไหม แต่ยางรถพวกนี้สามารถเปลี่ยนก็จะมีคำถามมีที่สิ่งที่เราอาจจะคำตอบ เช่นใช้ไป2 ปีเปลี่ยนดีควิกได้ไหม นี่นอกเรื่องนิดนึงยางรถไฟฟ้า นะครับยางที่ใช้กับรถไฟฟ้าสิ่งที่เป็นหนึ่งคือดัชนีการรับน้ำหนักยางต้องดูที่หน้ายางด้วย มันจะบอกว่ายางเส้นนี้รับน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับยางเส้นนี้ประมาณ900กว่าโล คูณ4เข้าไปก็เกือบ4 ตัน 1 2ลมยางต้องได้นะถ้าคุณใช้ยางปกติลมยางต้องได้ ลมยางเติมเท่าไหร่ครับวันนี้
40
มั่วแล้วสิ คำถามคือเราต้องรู้ว่ามันมาจากตรงไหนแล้วจะดูจากไหนครับ ด้านข้างใช่ไหมฮะเติมลมยางอ่ะ39ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ป่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ ถ้าสมมติเติม39ปอนด์ต่อแล้วก็ต้องเติม39เพราะฉะนั้นถ้าเติมลมยางไม่ได้มาตรฐาน เรื่องดัชนีรับน้ำหนักยางรถมันจะไม่ได้ด้วยเลย นี่คือสิ่งที่ ลูกค้าสามารถที่จะใช้ยางปกติได้ เพราะยาง EV ตกเส้นละ 15,000 ขึ้นทั้งนั้นถูกไหม เพราะฉะนั้น เรื่องยางเสร็จเรียบร้อยไปเรื่องไหนต่อครับ แพลตฟอร์มได้ไหม แพลตฟอร์มรถไฟฟ้า EPA 1 พูดถึงแพลตฟอร์มอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวไปพูดอีกครั้งหนึ่งตอนที่ลูกค้าเข้าไปนั่ง นะ ถัดมาเป็นเรื่องอะไร กล้องรอบคันใช่ไหมกล้อง360องศา มา ได้เรื่องอะไรครับเรื่องของมุมมอง การถอยสะดวกปลอดภัยยิ่งขึ้น นะครับกล้องรอบคัน สัมผัสถึงอะไรมือเปิดประตูแบบชอบ นะครับได้เรื่องของดีไซน์ที่ใช่ไหมฮะ ล้ำใช่ไหมฮะไม่เหมือนใคร นะครับเมื่อมันใช้งานมันสามารถเปิดได้ในกรณีที่เดินเข้าใกล้รถก็สามารถเปิดได้เลย แล้วเวลารถวิ่งมันสามารถได้ไหมฮะปิดเองอัตโนมัติได้เรื่องของอะไรฮะ
แอโรไดนามิก
aerodynamic เลย พอเห็นภาพไหมนะครับนี่คือ มือเปิดประตูแบบชอบ ไปต่อด้วยประตูแบบอะไรฮะ
เฟรมเลต
frameless ก็คือไร้กรอบใช่ไหมฮะประตูไร้กรอบสิ่งที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์จากมันคืออะไรนอกจากสวยงามแล้วได้เรื่องอะไร ฝนตกหนักๆเลือกกางร่มได้ไหมแดดจัดๆเลือกกางร่มได้ไหมมันเปิดกระจกมาสามารถที่จะใช้ร่มได้เลย โอเค ถัดไปครับจะเห็นได้ว่ากระจกนี้ทำไมฮะ
สองชั้น
สองชั้นนะเป็นลามิเนตสองชั้นนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเก็บเสียงนะครับในขณะที่รถวิ่งเร็วๆเราจะเก็บเสียงแล้วทำให้ห้องโดยสารทำไมเงียบ
กันเสียง เงียบ
เห็นไหมหมดแล้ว หมดใช่ไหมฮะมันรายละเอียดทั้งหมดปุ๊บเราก็ปิดประตู มาตามมา ข้างหลังคือลูกค้าเอ๊ะอยากจะเข้าไปด้านในเราปิดประตูเลยไม่ให้เข้าแล้วเห็นไหมฮะเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่ให้เข้า นี่ปิดประตูไม่ให้เข้าแล้ว เพราะเข้าไปมันไม่มีอะไร ที่นั่งคนขับมันไม่มีอะไร ก็เลยไม่ให้เข้า เห็นไหมถัดมาที่ ด้านหลัง ทีนี้หน้าเข้าไหมอ่ะ
หน้าเข้า
เพราะฉะนั้นมันทำได้ครับคุณจะเข้าตรงนี้หรือจะเข้าฝั่งนู้นก็ได้ แต่ในมุมของ S07 เดี๋ยวมันมีเรื่องพูดอีกผมยังไม่ให้เข้าฝั่งนี้แต่ไปเข้าฝั่งนู้นแทนเพราะยังไงแพลตฟอร์มเราทำไม มันยาวอยู่แล้วอ่ะ นะฮะมันด้านหลัง การออกแบบต่างๆขับไปเลยครับผมมาที่นี่เลย ที่ชาร์จ ที่ชาร์จจะพูดถึงอะไรครับการชาร์จที่เป็นอะไรฮะชาร์จไฟบ้าน8 ชั่วโมงชาร์จไฟที่เป็น DC fast charge ครึ่งชั่วโมง 30-80 ผมไปพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ได้ไหม ความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ
66.8
66.8 ซึ่งวิ่งมันสามารถวิ่งได้ถึง 485 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ใช่ไหม นะครับผมพูดถึงกำลังของมอเตอร์ได้ป่ะเพราะมอเตอร์อยู่ด้านหลัง มอเตอร์มีกำลังถึง 190 กิโลวัตต์นะครับถ้าเทียบเป็นแรงม้าได้ถึงแล้ว
258
250 แรงม้า นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันสามารถทำความเร็วได้ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดแรงบิดเท่าไหร่
320 นิวตัน
320 ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่อง0ถึง100ใช่ไหมฮะรถตัว S07 0ถึง100เท่าไหร่
6.7 วินาที
6.7 วินาที เพราะผมพูดเพื่อ torque โอเคป่ะ อันนี้คือพละกำลังของ S07 มาเรื่องมาตรฐานการชาร์จต่างๆโอเครถเราอาจจะเข้ามาก่อนเราคงไม่ได้พูดเรื่องแบตเตอรี่ ที่เราก็พูดเรื่องต่างๆที่ใช้ได้ประโยชน์ครับ โอเคนะ แต่แล้วพูดเรื่องอะไรฮะ ผมมีข้อมูลช่วงล่างหลังเป็นอะไร multi-link ใช่ไหมฮะแต่จริงมันเป็นอิสระทั้งสี่ล้อนะข้างหน้าเป็นแม็กซ์ข้างหลัง multi-link แต่เรื่องช่วงล่างผมพูดแล้วมันแค่อธิบายอะ มันยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวตอน test drive มันจะเห็นภาพ ค่อยไปพูดตอน test drive ไม่ต้องอธิบายเยอะโอ้โหมันเป็น link อะไรต่างมันดูหนึบนะพี่มันมองไม่เห็นภาพ นะครับ จากนั้นปิด มีคำถามก็ตอบนะฮะมีเรื่องอะไรก็เพิ่มเติมขึ้นมา ไม่มีอะไรแล้วไปไหนต่อครับ ด้านหลังจริงๆมันมีนะหลังคายังไม่พูดนะ ยังไม่เข้านะแต่ผมเลือกที่ไม่พูดว่าอะไรฮะเดี๋ยวฝั่งนู้นไม่มีอะไรพูด เดี๋ยวนะมาด้านหลังตามมา ทางด้านหลังสิ่งที่พูดคือดีไซน์ทางด้านหลังครับเปลวประกายเจาะทะลุนะครับเป็นเรื่องของไฟที่เป็นทรงแบบกลีบดอกไม้ นะครับเป็นไฟทางด้านท้ายมีไฟเบรกที่อะไรครับอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน นะครับความเป็นตัวไฟที่ออกแบบเพื่อมองให้เห็นมีความเป็นสัญลักษณ์ของ Deepal อย่างชัดเจน เห็นนะความเป็น SUV ที่สามารถที่อะไรครับเปิดฝากระโปรงท้ายได้ โชว์เรื่องของอะไรฮะ โช้คอัพที่มีขนาดใหญ่ นะครับเรื่องของฝากระโปรงท้ายสามารถที่บอกตำแหน่งได้ตั้งตำแหน่งได้นะฮะ เราตั้งตำแหน่งได้ไหมฮะแล้วอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วกด memory ได้เลยมีระบบป้องกันอะไรฮะ การหนีบได้ด้วย นะครับและค่อยเข้าไปพูดถึงเรื่องอะไร
ความจุ
ความจุของห้องเก็บสัมภาระหลัง
35
435 ลิตรซึ่งมันจะสามารถที่เก็บกระเป๋าเดินทางได้ขนาดใหญ่ได้2ใบได้เลย นะครับแล้วพื้นที่ข้างบนที่มีพื้นที่มากสามารถใส่อะไรที่เทิร์นขึ้นสูงได้เพราะความจุมันเยอะถ้าไม่พอทำไง
พับเบาะ
พับเบาะได้ก็ลองพับเบาะดู เดินรอบเลยพับเบาะ พอพับเบาะพูดเรื่องอะไรฮะการใช้ประโยชน์จากการพับเบาะการปูเป็นเบาะเป็นที่นอนเพื่อไปแคมปิ้งทำได้หลายๆอย่าง การใส่หลุมกอล์ฟได้ไหม
ได้
ถ้าลูกค้าที่งานเรียนว่าชอบตีกอล์ฟ present เลย กับการดื่มสัมภาระไปตั้งแคมป์ทำได้หมด นี่คือรถที่เป็น SUV อเนกประสงค์ที่สุด โอเค เรียบร้อยครบทุกอย่างปุ๊บก็ปิด นะครับแล้วก็เชิญลูกค้าไปจุดต่อไป ขอเบรกข้ามมา มาฝั่งนี้ครับเราจะพูดเรื่องอะไรครับ สิ่งที่พูดคือหลังคา พาโนรามา panoramic นะครับที่มีพื้นที่ถึง 1.9 ตารางเมตร นะครับเป็นหลังคาซึ่งหลังคาเองไปพูดข้างในก็ได้ นะครับมาฝั่งนี้ปุ๊บเชิญลูกค้าทำไมครับ ลูกค้าเข้ามานั่งแบงค์มานี่แบงค์ แบงค์มานี่
แบงค์
สมมติแบงค์เป็นลูกค้าครับผมเชิญลูกค้าเข้าไปนั่ง ทีแรกที่ลูกค้าได้สัมผัสคืออะไรครับลูกค้าไม่ต้อง นอบน้อมหน่อยไม่ได้ ลูกค้าเข้าไปนั่งสัมผัสถึงอะไรฮะความเป็นยอชใช่ไหมความเป็นเรือยอชสัมผัสถึงบรรยากาศภายในรถ headroom วัสดุที่ใช้ ปุ่มปรับคอนโซลทางด้านหลังแอร์ เรื่องของอะไรม่านไฟฟ้าหรือเบาะทางด้านคนนั่งสามารถปรับเลื่อนได้แล้วก็ทำไมนะอธิบายรายละเอียดให้ถูก นะครับนั้นพอลูกค้าสัมผัสปุ๊บสิ่งที่เน้นก็คืออะไร
หรือเลือกแล้วนะ
แพลตฟอร์มที่เป็น EPA1 ทำให้ทำไมฮะ
เลือกหมูห่อดำ
พื้นที่วางขามันกว้างขึ้นนะครับมันก็จะเห็นภาพการติดตั้งในลักษณะนี้
กับ เทา ต้ม โอ้ตอบถูกรู้สองวัน
เข้าออกสะดวกไหม นี่คือด้านใน ครับให้ลูกค้าได้เข้ากันแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเข้านู่นเข้านี่มันแล้วเข้าหลายทางหลายครั้ง
เรา ก่อน
แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายเราคือพาลูกค้าไปเข้าที่ด้านคนนั่งคนขับอย่างเดียวเพื่อไปเล่นตรงนั้นที่จะมีของที่เล่นมากกว่า เห็นไหมฮะ ดูรายละเอียดนี้เสร็จปุ๊บก็เชิญลูกค้าออกจากรถ
ลูกค้าไม่ยอมออก
แล้วแต่ครับลูกค้าไม่ออกก็คุยต่อ นั่นคือเรื่องอะไรครับกุญแจรีโมทได้ไหมฮะ
ได้
กุญแจรีโมทการเข้าใกล้รถมันเปิดตั้งค่าได้แอปพลิเคชันได้ไหมฮะ อาจจะไม่เห็นภาพในรถที่โชว์ในโชว์รูมอธิบายมันสามารถที่จะเปิดจากระยะไกลได้
ได้
นะครับแล้วก็เชิญลูกค้าไปฮะ เข้าไปนั่งในรถแบงค์ไม่ดี ลูกค้าไปเข้าไปนั่งรถปุ๊บสิ่งแรกต้องแนะนำคือเรื่องของอะไรฮะ เบาะไฟฟ้าปรับ6ทิศทาง นะครับนวดหลังได้4ทิศทาง นะครับมีเรื่องของอะไรฮะ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเรื่อง Welcome Seat เข้าได้ง่ายแล้วมันจะปรับเรื่อง memory เบาะได้ นะ ลูกค้าได้ลองเสร็จเรียบร้อยพวงมาลัยฟังก์ชันพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยดีไซน์ได้สวยความเป็นยอชต์ลูกค้าได้ปรับความเป็นยอชต์มานานเลยกล่องเก็บของ ขนาด10 ลิตร ที่วางที่ชาร์จแบต ไล่เรียงกัน นะครับศูนย์รวมสุดท้ายให้ไปจบที่หน้าจอกลาง แล้วค่อยไล่เล่นหน้าจอกลางรายละเอียดหน้าจอกลางหมดซึ่งลูกเล่นมันเยอะมาก โอเค นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่อธิบายเพิ่มเติมช่องแอร์แบบซ่อนอะไรต้องคุย ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มันต้องอธิบายฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมฮะ อย่าใกล้มากลูกค้าก็จะมีระยะของเขา นะครับระดับบางทีสายตาดีอาจจะต้องทำให้ระดับสายตามันระดับเดียวกันลูกค้าจะมองนี้ใช่ไหม เราก็จะมองลงมาถูกไหมมันก็อาจจะระดับสายตาเดียวกันหรือถ้าไม่สะดวกมา
นั่ง
ขออนุญาตลูกค้าไปนั่งฝั่ง เพื่ออธิบายหน้าจอกลางจะดีกว่ายืนอธิบายแล้วพาลูกค้า เห็นไหมมันอยู่ในหน้าจอกลางมันก็ทำไมฮะมันจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเลย นะครับอะไรที่ต้องแนะนำหน้าจอกลาง อะไรที่เดี๋ยวไปแนะนำโหมดการขี่เดี๋ยวไปแนะนำตอน test drive ปล่อยทำนะนี่คือเรื่องราวของการพรีเซนต์รถ6ถึงทั้งหมด เดี๋ยวเนาะ ทำตามนี้ได้ไหม ส่งตามนี้คุณไม่มีตก สไตล์การคุยแตกต่างกันนะอยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มัน ถูกไหมคนเรา present ไม่เหมือนกัน แต่พอยต์ของมันอยู่เลยอะจุดเด่นที่ผู้ต้องมีในลักษณะนี้ที่เขาอยากจะเห็น โอเค แย่ เดี๋ยวนะ ทำวิดีโอมาส่งนะส่งเดี๋ยวคุณเดี๋ยวจะมีทีมบอกว่าส่งไปที่ไหน อาทิตย์หน้า กลับไปทำส่งอาทิตย์หน้า น่าจะวันพุธพฤหัสหน้าอะไรเงี้ย